ผมก็ไม่แน่ใจว่าผม bias หรือเปล่านะ แต่นาทีนี้ด้วยด้วยเอกสารด้วยเงื่อนไขต่างๆที่ที่เท่าที่มองเห็นเนี่ย ผมว่าไทยอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบประมาณหนึ่งเนาะก็เหมือนที่บอกว่าเราก็เป็นฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์วันนี้เดลต้าก็บวกใช่ไหมเราเป็นฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่มันก็ผลิตที่ไหนครับ
ค่ะ
จีนบ้างเวียดนามบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งสองคนที่เขาเรียกเป็นคู่แข่งหลักของเราเนี่ยโดนภาษีเยอะกว่าเราใช่ไหมครับ จีนโดนร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เวียดนามโดนสี่สิบหกเราโดนสามสิบหกเนี่ยยังไม่ต่อรองเรายังดูได้เปรียบเลย ผมฟังปีเตอร์นาวาโรที่เขาพูดถึงเวียดนามเนี่ยประเด็นน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเวียดนามอ่ะการลดภาษีเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่คำตอบที่เขาอยากได้หรอกเขาอยากให้เวียดนามอ่ะซื้อของเขาเยอะๆแหละพูดภาษาชาวบ้านแล้วลดการเกินดุลลง คราวนี้เรามาดูตัวเลขเนาะจีนไทยเนี่ยเกินดุลอเมริกาอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ
ค่ะ
เวียดนามเกินดุลอเมริกาอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญมันห่างกันเท่าไหร่เดียวก็คิดเร็วๆสักสามเท่าแล้วกันเนาะคราวนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะลดการเกินดุลอเมริกาสักครึ่งหนึ่งแปลว่าไทยต้องซื้อของจากอเมริกาสัก
ค่ะ
สองหมื่น กว่าล้านเหรียญเนาะซึ่งมันก็เป็นไปได้เราก็ซื้อเครื่องบินซื้ออะไรก็ได้ที่เราอยากจะซื้อหรือเราลดภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บางหมวดให้กับสินค้าอเมริกาเนี่ยคนไทยอ่ะน้องนามิมันก็มีกำลังซื้อเนาะถ้าเขาส่งเทสลาส่งอะไรก็ไม่รู้รถยนต์ของเขาที่ขายมาในราคาต้นทุนอ่ะโอ้น้องนามิก็อยากได้
ค่ะ
happy เพราะคนไทยก็มีกำลังจะซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเนาะเวียดนามเนี่ยกลับไปที่เวียดนามบ้างเวียดนามเกินดุลอเมริกาอยู่แสนสองหมื่นห้าพันล้านเหรียญถูกไหมครับ
ค่ะ
โหถ้าจะลดขาดดุลครึ่งหนึ่งถ้าถ้าจะลดการเกินดุลครึ่งหนึ่งคือเขาต้องซื้อของหกหมื่นกว่าล้านเหรียญน่ะหนักไหม
เหรียญ
หนักนะมันหนักมากแล้วคนเวียดนามก็ไม่ได้มีกำลังซื้อเยอะจะไปลดเขาเรียกว่าลดภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะของของอเมริกาถ้าส่งเข้าเวียดนามกับส่งเข้าไทยพร้อมกันน่ะน้องนามีว่าของคนที่ไหนมันจะมีกำลังซื้อมากกว่ากันคนไทยก็มีแนวโน้มจะซื้อเพื่อจะลดการการขาดดุลหรือเกินดุลกันเนี่ยได้เร็วกว่าเนาะเพราะนั้นเวียดนามเนี่ยโอกาสที่ถ้าถ้าเราเชื่อว่าปีเตอร์นาวาโรเขายึดที่ตัวเลขการเกินดุลขาดดุลเป็นหลักเนี่ยเวียดนามลดการเกินดุลการค้าจากอเมริกายากกว่าเราพอมันยากกว่าเราก็แปลว่าการต่อรองเนี่ยการลดอัตราภาษีเนี่ยเวียดนามก็ควรจะทำได้ยากกว่าเรางงไหม
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเวียดนามเขาได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะได้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บน base เดิมเราก็ถูกกว่าเวียดนามอยู่แล้วนะ Naomi นึกออกไหมคือ base เดิมเราก็ถูกกว่าเขาเกือบ
อาจจะได้ลดมาก
สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเออถ้าเกิดเราเราสามารถจะต่อรองได้แล้วก็ไปคุยกับเขาว่าเราจะซื้อของเขาเราจะเอ่อซื้อกางเกงยีนจากเขาซื้อทุกสิ่งทุกอย่างจากเขาเราจะดูหนังฮอลลีวูดทุกวันซึ่งเราดูอยู่แล้วนะ เราเขาก็อาจจะ happy กับเรามากกว่า เพราะว่าเรามีความเรามีความเป็นอเมริกันอยู่แล้วอะผมว่าที่เดียวที่ผมยังไม่เคยไปเที่ยวนะ
ค่ะ
แล้วผมทำไมไม่เคยไปเที่ยวผมไม่รู้ว่าคืออเมริกา หลายคนก็ถามว่าเออทำไมพี่ไม่ไปอเมริกามันน่าเที่ยวจะตาย ผมว่าอเมริกามันก็คือที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
Naomi เดินออกไปคนใส่กางเกงยีนคือทุกอย่างมันคืออเมริกันอยู่แล้วอะนึกออกปะคือทุกอย่างที่เราใช้ชีวิตอยู่มันคืออเมริกาอยู่แล้ว ถ้าเราไปยุโรปมันมีสิ่งที่เราไม่เคยเห็น แต่ถ้าเราไปอเมริกามันก็คือสยามมาแหละ สยามก็คืออเมริกา ทุกอย่างมันก็แต่งตัวกินข้าวฟาสต์ฟู้ดมันคืออเมริกาอยู่แล้ว เพราะนั้นผมเลยคิดว่า
ถือ iPhone กันทุกคน
เออมันไม่ เออ คือมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะนั้นจริง ๆ แล้ววัฒนธรรมอเมริกันมันอยู่ในอยู่ในตัวของพวกเราเยอะอยู่แล้ว เรามีความเป็นอเมริกันสูงเนาะเวียดนามอาจจะมีความเป็นจีนผสมมีอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างผสมเนาะเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นจริงรอบเนี้ย ถ้าผ่านการเจรจาการค้าไปแล้วเนี่ย ผมยังเชื่อว่าไทยอ่ะมีโอกาสเป็นตาอยู่ เวียดนามก็มีนะครับ แต่ไทยดูโดดเด่นกว่าในมุมนี้ที่เหตุผลที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีสิทธิ์จะลดไอ้การเกินดุลขาดดุลกับอเมริกาเนี่ยได้ง่ายกว่า เพราะว่าอย่างแรกเราเกินดุลเขาไม่ได้เยอะ เวียดนามมันเกินเขาเยอะมากแสนสองหมื่นห้าพันมันเยอะมากเลยเนาะลำดับลำดับเท่าไหร่ลำดับสามของโลกเนี้ยของเราลำดับสิบลำดับสิบกว่า แล้วก็เออมันก็มันก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดลดเท่ากันเราก็ยังไม่ได้เสียเปรียบ แต่ถ้าเราได้ลดมากกว่า หรือลดเร็วกว่า หรือต่อรองได้มากกว่าเนี่ย ประเทศเราก็จะยิ่งอยู่ในเรดาร์แล้วก็อาจจะกลับมาส่งออกได้ดีขึ้นกว่าเดิม และประเทศที่ตอนแรกเรามองว่าทุกอย่างมันจะติดลบเนี่ย ภาพมันจะ turn กลับเป็น V shape ได้ไม่ยากนึกออกไหมคือเวลาเราลงทุนอ่ะสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดคือการเปลี่ยนภาพ หมายความว่าเขามองว่าเราไม่ดีแล้วอยู่ๆเขาก็แปลกใจนึกออกไหมเวลาที่ผมได้เงินเยอะๆมันจะได้จากจากอย่างนั้นอ่ะเหมือนเหมือนที่ตอนโควิดอ่ะถ้าจำได้ว่าผมได้เงินจากหุ้นที่ฟิล์มพลาสติกที่ใส่ขนมอ่ะจริงๆแล้วหุ้นมันลงมาแรงมากทั้งๆที่จริงๆแล้วโลกกำลังจะใช้ฟิล์มเยอะขึ้นใช้หีบห่อเยอะขึ้นเพราะเขากลัวติดโควิดหรือหุ้นเดินเรือที่ลงมาเยอะๆแต่เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องกลับไปขนของเหมือนเดิมอะไรเงี้ยพอพอตัวเลขมันกลับมาแล้วเขาเห็นการขนเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะแปลกใจนึกภาพออกไหมเราก็มีหน้าที่ไม่ใช่กลัวตามตลาดเพราะถ้าเราอ่านข่าวเยอะๆเรากลายเป็นตลาดแน่นอนเพราะตลาดบอกน่ากลัวขึ้นภาษีเละแล้ว
ค่ะ ค่ะ
gdp แต่ความเป็นจริงเราต้องเราต้องมองข้ามช็อตไปว่าอ้าวแล้วมันจะยังไงต่อ what's next วะเอามันไอไอโดนภาษีรู้แล้วแหละทุกคนก็รู้พร้อมกันอะแล้ว what's next what's next ก็คือเดี๋ยวไปต่อรองไงอ้าวแล้วต่อรองเขาใช้เกณฑ์อะไรในการต่อรองอ๋อเขาดูเรื่องการเกินดุลขาดดุลการค้าเอ๊ะเราลองคิดซิแล้วใครที่ไปต่อรองเขาจะเกินดุลขาดดุลการค้าได้มากน้อยกว่าเรา จีนต่อรองไหมจีนไม่ต่อรองงั้นตัดออกจากสมการโดนแน่นอนถูกไหมครับเวียดนามไปต่อรองให้เวียดนามมันก็ต่อรองเก่งแต่ว่าเขาเขาเขาเกินดุลเยอะไปหน่อยเขาอาจจะลดการขาดดุลไม่ง่ายของเราเนี่ยก็หวังใจแล้วกันเนาะว่าผมก็ฟังท่านพิชัยแถลงตอนช่วงบ่ายเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็เตรียมแผนมาดีประมาณนึงเนาะเดี๋ยวก็รอดูว่าตอนไปตอนไปเจรจาแล้วจะเป็นยังไงแต่ท่านพิชัยเป็นเทปที่อยากให้ฟังเนาะท่านพิชัยพูด point หนึ่งที่ที่สำคัญเนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่าภาคยานยนต์เนี่ยมาจะต่อรองยาก เพราะมันเป็นฐานผลิตเดิมของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็คงอยากดึงกำลังการผลิตยานยนต์กลับไป ซึ่งมัน make sense นะ พอเขาเป็นดีทรอยต์ดีทรอยต์ที่ผลิตรถยนต์อะไรใหญ่ๆเขายังมียี่ห้อรถยนต์เป็นของตัวเองยังมีฐานนู่นฐานนี่เนาะ ไออุตสาหกรรมรถยนต์ก็อาจจะมองยากต้องตัดทิ้งนึกออกไหมแต่ถ้าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่น โทรศัพท์ อะไรอะกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขายังไม่มีอะการจะสร้างขึ้นมันไม่ได้ดีดนิ้วแล้วเสกขึ้นมาเนาะมันก็ต้องสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นขึ้นมาเยอะแยะ เพราะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา เราก็ต้องมองเป็นเขาเรียกว่ามองเป็นเหมารวมไม่ได้ ต้องมองเป็นมองเป็นทีละจุดว่าเขาโฟกัสอะไร เขาอยากได้อะไร แล้วเราก็ไปเลือกหุ้นที่มันไม่ได้รับผลกระทบ มันไม่ได้มองว่าโดนภาษีทั้งหมดแล้วล่ะ ตอนนี้มันมีอุตสาหกรรมบางอย่างอเมริกาอยากดึงกลับไปจริงๆ บางอย่างอาจจะทีหลัง
ค่ะ
บางอย่างอาจจะทำไม่ได้หรอก เขาคงไม่กลับไปเย็บรองเท้าใหม่อะไรเงี้ยไนกี้อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แล้วไงนึกออกไหมคนอเมริกันค่าแรงชั่วโมงละสามสิบเหรียญแล้วเนาะมาเย็บไนกี้นี่ไนกี้ต้องคู่ละสี่หมื่นอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
จากวันนี้คู่ละเก้าพันอ่ะ มันก็ต้องมันก็ต้องค่อยๆย่อยข้อมูล แล้วก็มองหา area ที่อาจจะได้ประโยชน์อะไรทำนองเนี้ยครับ
ถ้าชอบเนื้อหาของ The Investo อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของการเงิน กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนทางการเงินค่ะ